หนึ่งในสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้วันนี้ธุรกิจของเราเนี่ยยังมียอด ในทางออนไลน์เนี่ยยังไม่ปัง อาจจะมาจากสาเหตุนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุนั้นคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยทำคลิปเพื่อพวกเราชาวออนไลน์ทุกคนเลยนะคะ คลิปวันนี้กำลังจะบอกว่า ในยุคปัจจุบันค่ะ 60-70% เลยที่หลายๆธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ คนที่ทำออฟไลน์มาก่อน หรือว่าคนที่ทำธุรกิจในด้านอื่นๆ ก็หันมาทำออนไลน์มากขึ้น หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำก็หาสินค้ามาทำเชิงออนไลน์มากขึ้น หรือว่าไปเป็นตัวแทนของแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยิง ad ทำออนไลน์ แต่ประเด็นหลักสำคัญก็คือเฮ้ยมันมีบางคนที่รับของมาจากแบรนด์เดียวกับเราเนี่ย แต่ทำไมคนนี้มันขายดีจังวะ แต่ทำไมเรายิง ad ก็เก่ง ทำการตลาดก็เป็น เหมือนเขาทุกอย่างเลย เฮ้ยแต่ทำไมไม่เฮงเหมือนเขาเลย จริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ก็ได้ ปุ๋ยเคยมีลูกค้าหนึ่ง ซึ่งลูกค้าคนนี้ถ้าพูดชื่อแบรนด์ไปนะ ปุ๋ยเชื่อว่าในประเทศไทยรู้จักทุกคน เขาเป็นแบรนด์อาหารเสริมอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ที่เข้ามาทำ marketing ออนไลน์ตั้งแต่ยุคแรกๆ เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเลย แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่นะคะ คือทำมาเจ้าแรกๆเลยอะเอาว่าง่ายๆ แบรนด์นี้นะ ทำทั้งอาหารเสริมผู้หญิง อาหารเสริมผู้ชาย ทำคอลลาเจนเยอะมาก ที่สำคัญคือเจ้าของแบรนด์ เชื่อในเรื่องของเลขศาสตร์มาก หรือว่าเบอร์มงคลเนี่ยค่ะ นอกเหนือจากการทำ product ที่ดี ทำ marketing ออนไลน์ที่ดี สอนเรื่องการยิง ad ให้กับตัวแทนหลายๆคนแล้ว เขาเน้นเรื่องของการวางเบอร์มงคลให้ตัวเขาที่เป็นเจ้าของเนี่ยใช้ และที่สำคัญก็คือ เขาเรียกว่า super dealer ของเขาทั้ง 10 คน ก็ใช้เบอร์มงคลที่สอดคล้องกับธุรกิจที่ทำร่วมกันด้วย เพื่อลดการขัดแย้ง สามัคคี ซื่อสัตย์ปรากฏว่าธุรกิจก็สามารถไปหลักพันล้านแล้วก็หมื่นล้านได้ด้วย เป็นแบรนด์ต้นๆของประเทศไทยเลย ทีนี้ปุ๋ยก็เลยจะบอกว่าแบรนด์น้องใหม่ของเราในยุคปัจจุบันนี้ ถ้าวันนี้เรายึดจากความสำเร็จของรุ่นพี่แบรนด์เก่าๆปุ๋ยจะบอกเลยว่านอกเหนือจากการทำการตลาดที่ดี การมี product ที่ดี หรือว่าการยิง ad ที่เก่งแล้วเนี่ย หนึ่งในสิ่งที่เราควรจะ ตามเขาตามรุ่นพี่เนี่ยก็คือการวางเบอร์มงคลให้กับ ตัวของเจ้าของเอง หรือแม้กระทั่งตัวของเราเองที่เราเป็นตัวแทนนี่แหละเราวางเบอร์ให้กับเรา เพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยสามารถ ขายดีเฮงปัง เหมือนคนที่เคยสำเร็จในอดีตได้ แต่วันนี้ในคลิปวันนี้นะคะ สิ่งที่ปุ๋ยจะยกตัวอย่างเลยก็คือว่า มันมีคู่เลขอยู่บางคู่ ให้เรากลับไปลองสังเกตตัวของเราเอง รวมถึงตัวของตัวแทนของเราด้วย ว่าที่เขายอดไม่ปังหรือที่เรายอดไม่ปังปุริเย่เหมือนคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงมีเลขกลุ่มนี้หรือเปล่า กลุ่มแรกค่ะ ที่จะทำให้การค้าทางออนไลน์เนี่ยเสียหายเลยคือกลุ่ม 3443 คู่เลขนี้นะคะ จะทำให้การสื่อสารการติดต่อเนี่ย มันเป็นไปในเชิงของจากที่จะเรียกลูกค้านะคำพูดของเราเป็นคำพูดที่เรียกลูกค้าสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้เนี่ยกลายเป็นว่าเราจะไปชวนลูกค้าทะเลาะซะแทน จากที่เขาจะมาเป็นลูกค้าเราเขาเป็นศัตรูเราแทนเขาอาจจะมาพิมพ์เม้นด่าเราเลยในหน้าเพจเราก็ได้ ถ้าเรามี4334ให้เอาออกก่อนเลยนะคะคู่ที่2 4004ค่ะถ้ามีเลขนี้จะทำให้เราสื่อสารกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง กลับไปเช็คเลขของตัวแทนหรือเลขในเบอร์ตัวเองด้วยนะคะว่าเรามีเลข4004อยู่หรือเปล่าเพราะจะทำให้เขาเรียกว่าสื่อสารแล้วเข้าใจคนละประเด็นกันลูกค้าสั่ง2กล่องเราส่งให้3ลูกค้าสั่ง4เราส่งให้2คือมั่วกันไปหมดนะคะลูกค้าสั่ง คอลลาเจนกับ ยาดีท็อกเราไปส่งอะไรก็ไม่รู้ให้ไป คือมันมีการที่ผิดพลาดในการสื่อสารทุกชนิดอยู่ นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เรื่องของความซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ใจกันแล้วก็คือเลข4884ค่ะถ้าวันนี้ตัวเราเองหรือว่าบริวารของเราหรือแม้กระทั่งตัวแทนของเรามีเลขลักษณะนี้4884อันนี้ต้องระวังค่ะ คือมีโอกาสที่จะเกิดการฟ้องร้องผิดพลาดในงานเอกสาร ได้นะถ้าเกิดว่าเกิดการฟ้องร้องเนื่องมาจากการผิดพลาดในงานเอกสารตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นแผลใหญ่ขององค์กรเลยนะคะมีโอกาสขึ้นลงขึ้นศาลเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเลข4884เนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะคะต่อมาอีกคู่เลขหนึ่งที่เราไม่ควรมีเลยนะคะก็คือเลข6006นะคะเลขนี้จะทำให้ ฐานะการเงินของแบรนด์หรือแม้กระทั่งยิ่งถ้าเราเป็นแบบตัวแทนแบบ top หรือเราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยถ้าเรามีเลขลักษณะ6006เนี่ยโอ้โหมันทำให้การเงินของแบรนด์เนี่ย ไม่ดีเลยรายได้กับรายจ่ายมันก็รั่ว รายได้ก็กระปิดกระปอยรายจ่ายก็ไปคนละทิศคนละทางนะคะทำให้กระเป๋าเงินมันฉีกขาดได้ง่ายนะคะ6006โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ปุ๋ยฝากไว้เท่านี้ก่อนวันนี้4คู่เลขที่ พวกเราชาวออนไลน์ไม่ควรมีเด็ดขาด นะคะโอเคและในต่อไปเดี๋ยวปุ๋ยจะมาแนะนำว่าแล้วคู่เลขอะไรที่คนทำออนไลน์ต้องไม่พลาดขอบคุณค่ะ